ประเด็นเรื่องของคลิปเสียงเนี่ยก็ยังคงเป็นปมร้อนคลิปเสียงที่หลุดออกมาระหว่างนายกแพทองธารกับสมเด็จฮุนเซนก็มีคนไปร้องทุกข์เอาผิดอย่างต่อเนื่องท่ามกลางคำถามที่ว่าเอ๊ะแล้วจะดำเนินคดียังไงอ่ะจะไปจับสมเด็จฮุนเซนเหรอนะคะ
จับได้ไหมอย่างไรถูกไหม
ใช่เดี๋ยวเรามีคำตอบนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวไปดูการแจ้งความเอาผิดสมเด็จฮุนเซนกันก่อนคือคดีนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมทางพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ ก็หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยเนี่ยพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทก็บอกว่าขอให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติพิจารณาเอาผิดสมเด็จฮุนเซนกรณีคลิปเสียงนะคะสั่งการกับคนที่เห็นต่างทางการเมืองพร้อมกับเมินการเคลื่อนไหวนี้จะกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือไม่คือมันก็มีกรณีที่ มีคลิปเสียงที่ว่าใครที่เห็นต่างทางการเมือง
อันนี้คือที่อัลจาซีราออกมาเผยแพร่
ที่คุณลิมกินยาใช่ไหมคะอะไรอย่างนี้เป็นต้นทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำคดีนี้อย่างตรงไปตรงมาต่อให้เป็นเรื่องนอกราชอาณาจักรก็ตามส่วนจะต้องมีการเชิญนายกรัฐมนตรีแพทองธารมาสอบสวนหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวนแต่ขณะเดียวกันจำเป็นต้องรายงานส่วนที่ต้องทราบให้นายกแพทองธารรับทราบเพราะมีฐานะเป็นผู้บังคับบัญชาของสตช.ค่ะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวให้ฟังเสียงทางผบ.ตร.หน่อยนะครับ
อยากจะปล่อยข่าวปล่อยคลิปอะไร เราห้ามได้ไหมครับไม่ได้ แต่อะไรที่เป็นเรื่องผิดกฎหมาย ตำรวจพร้อมที่จะเดินหน้าให้เกิดความถูกต้อง ตามกฎหมายของประเทศไทยนะครับถ้าเราบอกว่ากล้าไหมก็ที่ผ่านมาในหลายคดีเนี่ยเราเห็นแล้วไหมว่าตำรวจเรากล้าหาญที่จะ เดินหน้าในการจับกุมผู้กระทำผิดนะครับ
ทางด้านอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะให้ความเห็นเรื่องการดำเนินคดีทั้งสองคดีในไทยแม้สมเด็จฮุนเซนจะมีเอกสิทธิ์คุ้มกันจริงแต่ไม่สามารถห้ามตำรวจไทยในการรวบรวมพยานหลักฐานหรือข้อเท็จจริงต่างๆได้คือตำรวจไทยก็สามารถที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ต่อได้การรวบรวมหลักฐานแต่คดีนี้เนี่ย จะไม่เหมือนกับคดีทั่วๆไปตรงที่ไม่สามารถออกหมายจับได้แต่สามารถส่งหนังสือเชิญให้เข้าชี้แจงซึ่งอีกฝ่ายก็อาจจะปฏิเสธก็ได้ไม่ถือเป็นการใช้อำนาจบังคับเหนือประเทศอื่นและศาลโลกก็เคยพิจารณาคดีลักษณะนี้ไว้แล้วเหมือนกันนะคะ
ออกหมายจับเฉยๆก็ทำไม่ได้ ไม่ต้องจับจริงๆนะจับจริงๆยิ่งทำไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเป็นการใช้อำนาจรัฐเหนือตัวท่านฮุนเซนใช่ไหมครับหลักมันมีแค่ว่าถ้าเป็นการกระทำที่ทำในทางการหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะครับ มันจะอ้างความคุ้มกันได้ ผมเลยตั้งเป็นคำถามปลายเปิดว่าการปล่อยคลิปเสียงอ่ะเป็นการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า ตามกฎหมายเขาเนี่ยถือว่าปฏิบัติงานเพื่อความมั่นคงของประเทศเขาหรือเปล่าหรืออะไรนะครับ อันเนี้ยในเชิงข้อเท็จจริงมันไม่ชัด
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ